สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ครับวันนี้เรามา จะพาไป ทำรถอาจารย์นิกหน่อยครับ โทรมาบอกว่ารถยางรั่ว นิกอินเตอร์กรุ๊ป อยู่ตรงไหนเนาะ สายสี่ นี่ก็สายสี่แล้วเนี่ย โอ้นี่ จอดอยู่หน้าโรงพยาบาลเลย
มั่ว แต่งงานหมอทำไมผูกแขนตรงนี้
ใคร
เอาจอดรถอะไรอย่างนี้ ฮะ
สวัสดีครับลูกพี่ครับ
เอาแต่งงานมาเหรอ
แต่งงานอะไรนู้ ผมจะเลือกสอทอเหรอ
ฮะ โอ้
สอสอทอเตอ
สักโสโทด้วย
ทำไมช่างเอียวดีท่านหนูผมนู้ผมผ่านตรงนั้นทำไมช่างเอียวได้มาฝั่งนี้อ่ะ
โสโทยางเตก
อย่างหน้าตูอย่างหลังเตงคุณเนาะ
มันเหยียบอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันขับมามันแฟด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 เหรอ
แฟดแฟดจากตรงไหน
เจ๊สวัสดีครับผม
ฮะ
ครับ
แฟดแฟดจากตรงไหน
ไม่รู้มันยืนตรงยางตรงนี้ละมั้งยืนแต่ อย่างเงี้ย
จากจากตรงไหนมา
นี่ตรงนี้ เมื่อไอ้ตรง
อ่ะ
ลดความเร็วอะไรตรงนั้น
ถือ ลดความเร็วแฟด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 
เออไอ้ตึ้งนะ
ดูแล้วเขาใส่บังฝุ่น
ทำไมช่างเอียวได้แฟนสวยได้เหรอ
แฟนสวยนะไอ้เดียว
ฮะ ได้แฟนสวยได้เหรอ
แฟนสวยนะ
โอ้เธอยังไงสัตว์ ฮะ ฮะ รถจังหวัดเหรอ
เว้ย
ตึกมา
เออ
โอ้ถ้าผมมาได้ช่างเอียวตายเลยเนี่ยไม่รู้ทำไง
อืม
เอาไม่ใช่ว่าช่างเอียวอยู่ฝั่งนู้นบอก
เออพี่ไปลากรถไก่มา
อ๋ออุปกรณ์อยู่ในรถเลย
ลากรถไก่เข้าอู่ร้านปะยางพอดี
อ๋อ ช่างเอียวเนาะผมมีไอ้ใบนั้นมันมาถึงเหมือนกับใบเคนอะใบอะไรหรอ
พี่ไป ไหน
มันเป็นไอ้สีเขียวสีเหลืองเหลืองอ่ะมีสีสีหนึ่ง มันเขียนว่า YouTube อะไรนะ Accent อ่ะ
เอามาแล้วบอก
อืม
นั่นแหละรหัส
โจ
เออ
นั่นเลยมันให้รหัสมา
ใช่
ผมต้องทำไงอ่ะ
กรองไงให้ดินด่วนกรองให้ก็ได้นั่นแหละเงินมาแล้วนั่น
ใช่บอก
เออ
พอถ้างั้นได้เงินเลย
ไอ้กรองรหัสนั้นเสร็จปั๊บเงินก็เข้าเลย
ก็
เออ
กรอกไปที่ไหนกรอกใน
กรองได้นั่นแหละ
ก็ ดูครับพี่ชายผมครับช่างเอียวครับผม ทำช่างเอียวนี้ตายเลยครับมาจากลำโพงที่กลับมาครับ เลยเตะอยู่แถวนี้พอดีครับโอ้ได้ พี่ชายมาช่วยครับ ช่างเอียวครับ แฟนช่างเอียวสวยด้วยครับช่างเอียวจะบอกว่าเคย
โอ้ย
ชีวิตทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่างเอียวไหนขั้นใหม่เหรอ ขั้นใหม่ช่างเอียวอยู่ไหน
อ่า
ยูทูบช่างเอียว เดือนหนึ่งถึงหมื่นไหม
อืมไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงอ่ะ
อืม
เฮ้ยคนติดตามนั่งเป็นล้าน
ถึง
เดือนละแปดเก้าหมื่น พวกงานเครื่องเสียงนิ่งเนี่ยว่าจะได้ออกวันที่สิบสองนี้เอง โดนเขายกเลิกมาเช้ายับเลยที่ที่ศรีสะเกษขุขัน
ที่ไหน ถูกยกเลิกอีก
ครับ เนอะถ้าอาจารย์เนยไม่อยู่งี้ช่างเอียวก็มิกเองหมด
มีเอง
เลย เลย
ใครจะมีใครอ่ะ
เองเต็มที่เลยครับ
ก็ตามที่เขาล็อกไว้นั่นแหละเราจะไป เร่งมากมายทำไมแค่คุมงานก็พอเรา เออ เร่งมากมันก็รกตัวเนาะ
นี่ครับผมนี่ช่างเอียวปะยางนี่ครับโอ้โหอาชีพแกแต่ก่อนเป่าแซกครับผมนักดนตรีครับ
น่าจะเหยียบอะไรไปไปสูง ยางก็ใหม่อยู่นั่นนี่
นั่นแหละมันยินซัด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 มันรั่วผมตกใจเลยขับมาเมื่อกี้ นี่
เออเจ๊งเลย
อะไรอ่ะ
งานเข้าเลย
อืมแต่แก้ม
น้องทำไมมันรู้จักเตะอย่างนี้ได้หรอ
อืม
เหยียบอะไรหรือ
เหยียบอะไรแน่นอนเลยอู้ยางยางใหม่เลยเสียดายเลยอ่ะ
นี่อะไร นี่ไง
อืม
โอ้ยไม่ใช่อะไรทิ่มตรงนี้
เข้าเลย
มันโดนอะไร
เดี๋ยวเอาไปที่รถที่ร้านเออ
ช่างเอียว อันนี้ยางใคร
ก็เอาไปที่ร้านเขาไปปะที่ร้านเขา
เดี๋ยว
หรือไม่ปะ
ปากร้านนี้หรอ
ไม่มียางอะไรหรอ
ไม่รู้
รู้ยางอะไร
ยางอะไรไม่มีที่ถอดก็ต้องไปถอดที่นู่นเลย
อืม
อ๋อยางยางอะไรไม่มีที่ถอดเดียว
เออพี่ไม่มีที่ถอดยางอะไร เดี๋ยวไปถอดที่ร้านเขา
อีเวน
อันนี้
ช่างเอียวช่างเอียวไปร้านช่างเอียวใช่ไหม
ไปนู่นเลย
ตรงไหนอ่ะ
เออ
อ๋อไม่ใช่ว่าร้านช่างเอียว
ร้านพี่ไม่มีอุปกรณ์
เดี๋ยว
ขายหมดแล้ว
มั่ว
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวทำ เทอย่างเดียว
อืม
ก็ดำ รู้ผมด้วยคิดว่าดำช่างเอียวที่เพลาขาด ยังโดนเลยเนาะ
อืม
เอารถช่างเอียวมันไม่ต้องเร่งคันเร่งมันก็ไปหรอก
อืม เราก็เดินถ่ายแต่คลิป กับขับรถขายก็พอแล้ว
เดือนละเป็นแสนเลย สอนผมหน่อยสิทำไงให้คนดูเยอะๆเหมือนช่างเอียวดูคนดูผมอะไรแค่สามสิบห้าคนสามสิบคนแบบเนี้ย ผมจะสับใส่รูปคู่กับช่างเอียวด้วย นิกกี้ใส่ฮามุกไม่ฮาพาพี่น้องเครียดอีกเดินด่ากระจายเลยคลิปรถไถนะ
ทำไม
อ๋อต้นกีด่าเรามึงตะข้องหาอะไร แล้วดูรถไถมันจะชนกันเหรอหางรถไถมันจะชนกัน ผมก็ตะคอกบอกเขาเหรอ
เออ ก็ให้เขาด่าไป จะเป็นไร
ปา โดนเขาด่ากระจายหมาวู
เราทำให้เขาเฮฮา เราก็โดนด่า
เฮ้ฮามุกไม่ฮาพาพี่น้องเครียดโดนด่าเลย ถูกนะ
พี่ก็โดน
ใช่บ่
โอ้ โดนเยอะกว่าเองอีก มึงขึ้นไปขับรถเขาทำไม
โจ
รถเขาก็พังหมดเนาะ ไปเรื่อยๆเด้อเดี๋ยวไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ
ครับ
เหยียบประมาณร้อยยี่พอตามไป
น้อง ช่างเอียว
เสร็จแล้ว <laughs> เปลี่ยนยางอะไร
เดี๋ยวเราเอาไป
หนู
ก็ดู
นี่ดูลูกน้องผมนี่
ยัง
เพราะสลามชอบพวก อาเอาตู้ลำโพงลงโอ้เดะลวกน้ำมันจุ้ยอ้อยเองเลย
ไป
ฝนตกอีกแล้ว
ช่างเอี่ยวบริการครับสุดยอดครับผม อ๋อถ้าผมมีไอ้ใบนั้นมันมันนี่เลยบอกช่างเอี่ยว
อืม นั่นแหละได้ เอ็กเซนแล้วเรียกเอ็กเซน
แล้วแล้วเราใส่รหัสในไหน ใส่ในโทรศัพท์เราใช่ใน YouTube เราอะเมลอะ
ในเมลเรา
นี่พวกบ้านงานอะไรแถวเขาสูบสระอยู่ ว่าจะไปเพาะอยู่นั่นนี่เราคงคุยอะไรอยู่นั่น ไม่คิดว่าช่างเอี่ยวอยู่ไหน เราคงคุยก็อยู่สายโทรเหมือนกันอยู่บ้านรุม
ป่ะ
ไป
อ่ะ แค่เนี้ย
ก็เปลี่ยนยางอาชีพเก่า เยอะ สิบยัง แปด
หนึ่ง ไปเลย ว่างเลย
ว่าไงมันก็ตีโค้งมานู่นแหละ เดี๋ยวเราไป ไปเปลี่ยนยางที่ร้านยาง โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เราจะพา ไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางที่ร้านยาง เมื่อกี้เจอทีมงาน
ไม่มีอะไรแล้ว
ตามไปดูกันครับ
ใครนะเมื่อกี้นี้
ตอนนี้ นิกอินเตอร์นะครับ ทีมงานสายหลอน ใครเคยเจอกันบ้างครับ คนนี้ ทีมงานเสียอันที่เคยไปวิ่งครับ แต่ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไงก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ